ประเด็นเรื่องคำถามอันนี้พี่ณวัฒน์ได้รับ feedback ยังไงบ้างคะ
ผมได้รับคำถามมาก่อนหน้านั้น1วันนะฮะผมรู้ครับผมไม่ได้พูดผมถือว่าไม่เป็นไรคือผมพยายามจะเจียมเนื้อเจียมตัวแล้วหุบปากให้มากที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ผมพูดคำนี้เลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยแล้วผมก็ไม่อยากไปยุ่งด้วยและนโยบาย PR แล้วก็บริษัทก็ตกลงร่วมกันว่าไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวแต่ผมถามนิดนึงสิว่า มันเป็นเรื่องตลกไหมที่อยู่ๆจะต้องมานั่งตั้งคำถามนะฮะตั้งคำถามทั้งหมดเนี่ย ก่อนล่วงหน้าอยากดูคำถามผมก็ยังมีอยู่นะเอาไหมเดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้ว่ามันมาหาผมวันไหน นะฮะผมมีหมดละครับปากมีหูประตูมีช่องนะครับเพราะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันเรื่องแปลกผมไม่ได้ประจานใครนะ และ FC ก็ไม่ต้องมาพลุ่งพล่านมาด่าอะไรกันอีกมันลำบากมากมันไม่อยากรับรู้อะไรมากมายไปกว่านี้แล้วอยากอยู่เฉยๆแต่ถ้ามันอยู่เฉยๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะ เพราะว่าเราก็แค่นั่งมองไปวันๆหนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้ดูฮะ นี่ฮะคำถามมา อันนี้มาล่าสุดมากี่โมงอ่ะคุณช่วยดูหน่อยนี่มันกี่โมง
11:31
11 โมงอันนี้ก็มาฮะ 11:31 คือยังไม่มีการแถลงข่าวคำถามก็มานะนี่คือคำถามทั้งหมดทุกข้อแล้วก็ได้ถามกันทุกข้อนะน่ารักเชียว นะฮะแล้วคนที่ถาม ก็เป็นคนอะไรคุณก็รู้ใครถาม บางคนก็เคยมาสิงอยู่ในแกนอีกคนที่ถามเรื่องดูดวงนั่นแหละฮะเคยมาทำงานในกองแกน ผมจะต้องพูดอะไรไหมชื่อเชอ่ะ เคยมาทำงานในกองแกรนนะครับมาเป็นผู้ช่วยพี่เลี้ยงนางงาม ผมไม่รู้ผมเกินกับความรู้สึกที่มันจะชินชาแล้วแต่ละคนที่ถามอ่ะตะแยะปากแบะปากถามคำถามที่รวนผมตลอด ใช่ไหมฮะมันควรไหมที่จะต้องมานั่งถามแบบนั้น คือผมก็รู้มันเป็นนโยบายทำยังไงก็ได้ให้แตะแกรนเยอะที่สุดเพื่อเอาแสงกัน ผมเข้าใจนะเพราะมีคนก็มาพูดแต่พอพูดไป มันก็ไปอีก นะมันก็ไปอีกมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ตรงไปตรงมา มันก็ไปคิดอย่างอื่นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ ผมบอกไว้ว่าอย่างหนึ่ง ผมเป็นคนทำงานผมเป็นคนศึกษาผมเป็นคนหาข้อมูล ทุกอย่างผมรู้หมด แล้วผมรู้มาก่อนทุกอย่างว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วผมรู้ด้วยว่าความสัมพันธ์ผมกับน้ำหอมอ่ะ มันกำลังจะหยุด ผมรู้หมดอะไรกำลังเกิดขึ้นผมรู้ด้วยว่าคุณทำอะไรกัน แล้วผมก็รู้ด้วยว่าใครเป็นมิจฉาชีพผมรู้ด้วยว่าใครเคยติดคุกผมรู้มาหมดแหละ แต่ผมไม่อยากจะพูดไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะเกี่ยวขอร้องเถอะนะ ต่างคนต่างอยู่ผมยังอยากพูดคำเดิมนะต่างคนต่างอยู่อย่ามากระทบกระแทกแดกดันจะชอบอะไรก็ทำไปไม่มีใครเขาว่าเลย จะทำอะไรก็ไม่มีใครเขาบ่นเลยนะคุณจะชอบแบบไหนคุณก็บอกว่าสิ่งที่คุณชอบมันดียังไงคุณตอบไปเลย คุณไม่ต้องบอกหรอกว่ามันถ้าทำแบบเราแล้วมันจะแย่ไงมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมาบอกเราถูกไหมฮะ